สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้พี่นานาจะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ถึง 16 กันยายนนะคะ หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ เป็นดวงโดยรวมของชาวราศีสิงห์นะคะ ความรักสุขภาพโชคลาภการงานการเงินนะคะ ชีวิตโดยทั่วไปของชาวสิงห์และ ชีวิตโดยทั่วไปของ ชาวสิงห์โดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะตรงเป็นบางท่าน และไม่ตรงเป็นบางท่าน อาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะนะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณด้วยนะคะไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะคะ มาฟังดวงของชาวสิงห์ในเดือนกันยายนกันเลยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวสิงห์นะคะ เดือนนี้คุณค่อนข้างจะว้าวุ่นนิดนึงนะ <laughs> ชาวสิงห์นะว้าวุ่นเพราะอะไรนะไอเราก็สวยซะด้วยสิก็เลยว้าวุ่นนิดนึงนะมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ นะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจหรือมีเรื่องที่คุณจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับชีวิตใครนะจะมีใครมาปรึกษาเรื่องของเขานะและทำให้คุณสับสนว่าฉันควรจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องของเขาดีไหมอะไรเงี้ยจะเป็นเรื่องในเครือญาติหรือว่าคนรอบข้างเพื่อนฝูงบริวารนะคะนี่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณเข้าไปยุ่งปุ๊บห้าดาบมาเลยค่ะนะจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันถึงขั้น ค่อนข้างรุนแรงนะค่อนข้างรุนแรงอาจจะตึงกันไปหรือไม่มองหน้ากันหรือไม่คุยกันประมาณนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าไปยุ่งข้องเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตของใครนะให้พิจารณาดีๆนะว่า สิ่งนั้นเราควรเข้าไปนะเป็นตัวกลางหรือเปล่าถ้าเราเข้าไปแล้วไปไก่เกลี่ยเจรจานั่นโอเคค่ะเข้าไปได้นะแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง คือมันจะมีคนที่ยอมรับกติกาและความเป็นกลางกับคนที่ไม่ยอมรับกติกาและความเป็นกลางนะบางคนก็คือแบบคิดเรื่องผลประโยชน์ของตัวเองนะบางคนก็คิดเรื่อง ยังไงอ่ะถ้าเป็นสิ่งที่เสียเปรียบอ่ะ บางคนจะไม่ยอมอยู่แล้วนะบางคนก็มีความยุติธรรมในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้แล้วแต่ลีลาชีวิตของแต่ละท่านเลยนะคะอ้างอิงเข้าไปนะว่าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่หรือเปล่านะชาวสิงห์นะคะ นะคุณ และคนในบ้านนะมีเกณฑ์ที่จะทำงาน2อย่าง3อย่างนะช่วงนี้เริ่มกิจการงานส่วนตัวนะเริ่มมีอาชีพเสริมเข้ามานะชาวสิงห์นะคะค่ะงานเสริมงานเพิ่มของคุณกำลังทำรายได้ให้คุณนะคะและถ้าคุณเดือดร้อนอะไรจะมีผู้ใหญ่นะผู้ที่อยู่สูงกว่าคุณ จะให้การพยุงช่วยเหลือนะพยุงฐานะนะพยุง ช่วยด้านความคิดนะคะผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะชาวราศีสิงห์นะคะ ตำแหน่งคนรักคู่ครองหรือคนในบ้านบุตรหลานบริวารคนที่คุณรักระวังดูแลเขาสักนิดนึงจะได้ไพ่หงุดหงิดเอาแต่ใจนะ คิดอะไรก็คือเนี่ยมันจะมีคนรอบข้างคุณอ่ะจะเป็นคนที่เอาแต่ใจแล้วบางคนก็คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองนะอะไรที่เสียผลประโยชน์จะไม่ได้ อะไรที่มันสูญเสียความเป็นส่วนตัวเขานิดนึงอ่ะเขาจะไม่ยอมเนาะเพราะฉะนั้น ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับคนในครอบครัวด้วยกันเองนะคะและเพื่อนรอบข้างนะคะในรอบเดือนนี้นะ อดีตที่ผ่านมาราศีสิงห์อวบนะคะตอนนี้ก็ยังอวบอยู่นะ ชาวราศีสิงห์บางท่านอาจจะลดลงไปนิดหนึ่งบางท่านก็ยังอวบอยู่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกินนะบางท่านกำลังคิดที่จะลดน้ำหนักอยู่นะคะแต่ก็แค่ได้แค่คิดนะยังไม่ลงนะยังไม่ลงนะ <laughs> จริงหรือเปล่าชาวราศีสิงห์นะคะอนาคตที่จะเกิดขึ้น ได้ไพ่8ถ้วยค่ะ อนาคตที่เกิดขึ้นชาวราศีสิงห์ยังคงคิดเรื่องเก่านะคิดถึงความผิดพลาดในอดีตคิดถึงรักเก่าที่จากไปคิดถึงคนที่จากไปไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายนะไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากแบบหมดลมหายใจเนาะประมาณนี้นะชาวราศีสิงห์นะคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าเนาะบางท่านที่เลิกลาหย่าร้างกับคนรักคิดถึงความผิดพลาดคิดว่าตัวเองผิดหรือเปล่าเนาะที่ตัดสินใจแบบนั้นนะคิดว่าเรากระทำกับคน รอบข้างกับญาติพี่น้องถูกต้องหรือเปล่านะมันจะมีญาติพี่น้อง บางท่านหรือคนรอบข้างบางท่านที่ ขัดแย้งกันแล้วไม่กลับมาคือไม่กลับมาพูดไม่กลับมาคืนดีกันอะประมาณเนี้ยเนาะเพราะนั้นถ้าจะ เข้าไปยุ่งเรื่องราวกับชีวิตของใครนะหรือเป็นที่ปรึกษาให้ใครก็ต้องเป็นกลางนะต้องเป็นกลางเนาะชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ว้าวุ่นนิดนึงค่ะมันก็มีแต่คนมาปรึกษาเนาะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ว้าวุ่นนะคะ ความคิดภายในใจ ชาวราศีสิงห์คิดเรื่องเงินอยากมีเงินเข้ามือเป็นกอบเป็นกำค่ะอยากรวยนะอยากรวยนะคะชาวราศีสิงห์รวยหรือเปล่านะมาดูกันว่า16 กันยาและ1 ตุลานี้จะรวยไหมนะ นี่แม่หมอขยายผลไปถึงต้นเดือนหน้าเลยนะเพราะคลิปออกมาช้านะ ถ้าคุณจะรวยรวยจากอะไรเลขที่บ้านค่ะจะเสียงดังทำไมเนี่ยนะไพ่เดอะซันคือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับอยู่ในตำแหน่งของบ้านค่ะนะตำแหน่งของบ้านคุณนะให้เปิดรับแสงอาทิตย์นะและรับโชคลาภค่ะชาวสิงห์นะคะ นะเปิดบ้านด้วยบางท่านอยู่บ้านไม่ค่อยเปิดบ้านอาทิเช่นแม่หมอนี่แหละ <laughs> ไม่ค่อยเปิดบ้านนะพอเปิดบ้านแล้ว หมาแมวเข้าบ้านนะเพราะหมาแมวหมาหนึ่งตัวแมวเป็น10เลยนะทุกคนเลี้ยงนอกบ้านเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรากลัวคนแปลกหน้าด้วยบางทีอยู่คนเดียวนะแล้วก็เป็นสาวค่อนข้างสวยเราก็กลัวสินะ ก็ว้าวุ่นไปหมดเลยนะคะตอนนี้ <laughs> นะ นอกเรื่องแล้วนะเดอะซันอยู่ในตำแหน่งบ้านชาวสิงห์เตรียมรอรับความโชคดีนะ ไม่16กันยาก็1ตุลานะ เลขที่บ้านให้โชคค่ะและไพ่ใบนี้เป็นไพ่หมายเลข19แต่19มาแล้วนะจะมาอีกหรือเปล่า คุณได้ทั้งเดอะซันได้ทั้งพระจันทร์เลยนะคะราชินีพระจันทร์ติดกันนะและใบนี้นะมันติดดูคู่กับใบที่7นะในตำแหน่ง ความคิดภายในใจคุณคิดสิ่งใดนะให้คุณมีมั่นคงในศีลในธรรมและทำบุญเป็นประจำนะทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะคะนะถ้าคุณไม่มีเวลาสวดมนต์นะก่อนนอนเปิดคลิปธรรมะนะหรือบทสวดอะไรก็ตามเปิดนะเปิดแล้วก็หลับไปเลยนะให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตหรือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะฟังนะฟังเทศน์ฟังธรรมนะจะได้เป็นกุศลอีกอย่างหนึ่งนะคะ นะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นอย่างที่บอกถ้าปัจจุบันเราทำอะไรไว้อะมันจะ ไปส่งผลถึงอนาคตนะคะอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ไพ่ห้าไม้เท้าไพ่แห่งความวุ่นวายที่บอกว่า ถ้าจะไป นะให้คำปรึกษาใครนะหรือเราพูดเรื่องใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ระวังบุคคลที่เราอ้างถึงอ่ะเขารู้ถึงหูเขาเนาะมันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือวุ่นวายเนาะสองฝักสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะสองฝักสองฝ่ายหลายฝักหลายฝ่ายเนี่ยแหละมันจะวุ่นวายนะคะวางก่อนนะคะ <laughs> ไพ่เยอะมากนะ ตำแหน่งไพ่ ขยายคู่ครองคนรักนี่ไงไม่เฉพาะคู่ครองคนรักเราอาจจะเป็นบุคคลที่คุณรัก ญาติพี่น้องนะพ่อแม่นะ เนี่ยได้ไพ่ห้าถ้วยอย่างที่บอกบางคนก็มีการ จากไปแล้วแบบว่ายังมีชีวิตอยู่บางคนก็จากไปแบบไม่มีชีวิตอยู่เนาะก็เนี่ยเป็นไพ่แห่งความคิดถึงความหลังนะคิดถึงไอ้นี่นะคะแล้วก็ บางท่านที่แบบว่ามีการขัดแย้งกับพี่น้องเนี่ยจะกลับมาคิดถึงความสัมพันธ์ที่ดีๆแต่ไม่สามารถจะเอาคืนได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรให้ระวังนิดนึงเนาะ ในตำแหน่งขยายการงานการเงินนะคะเรื่องการงานงานตึมนะเงินตึมแน่นอนนะ8เหรียญนะคะ งานที่คุณทำเองเป็นเจ้าของกิจการเองนะก็สร้างรายได้งานที่คุณเป็นลูกจ้างก็สร้างรายได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องชาวบ้านก็ยุ่งน้อยๆหน่อยเนาะประมาณนี้เนาะ <laughs> แม่หมอพูดตรงไปไหมนะ อย่างว่านะคนราศีสิงห์มนุษย์สัมพันธ์ดีนะแล้วก็ที่ผ่านมาเป็น คนที่สามารถที่จะให้คำปรึกษากับใครใครต่อใครได้นะชาวราศีสิงห์ก็เลยมักจะเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเนาะ แต่มันจะมีบางสถานการณ์ที่มันจะแบบผิดคาดจากสิ่งที่เราคิดไว้มันอาจจะบานปลายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีสิงห์เดือนนี้จะว้าวุ่นนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะแต่ในเรื่องโชคลาภชาวราศีสิงห์เนี่ย นะ คุณจะว้าวุ่นสองอย่างนะเรื่องคนอื่นคุณไม่ต้องไปว้าวุ่นมากว้าวุ่นว่าคุณจะเอาตังค์เก็บไว้ที่ไหนนะเพราะคุณมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภค่ะชาวราศีสิงห์นะให้คุณคิดดีทำดีวันลอตเตอรี่ออกอย่าไปทะเลาะกับใครอย่าไปมีปากเสียงกับใครนะพยายามที่สงบสติอารมณ์แล้วไม่ต้องไปบอกใครว่าคุณจะซื้ออะไรไม่ต้องบอกนะแอบเก็บเงียบแล้วก็ซื้อเลยนะคะเพราะถ้าคุณบอกก็ไม่ถูกและคนที่คุณบอกก็จะบอกว่า บอกมาไม่เห็นถูกเลยนะแต่พอถ้าคุณไม่บอกแล้วคุณถูกเขาก็จะบอกว่าซื้อ มีเลขเด็ดไม่เห็นบอกเลยอะไรเงี้ยมันก็ทั้งสองอย่างเนาะแต่ เอาถูกดีกว่านะเอาถูกดีกว่าเอารวยรวยก่อนเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะคะสำหรับ นะ สื่อน้ำโชคก็คือเลขที่บ้านนะคะสีเสริมดวงก็คือเนี่ยสีเหลืองสีขาวสีแดงส้มแสดนะ และ นะสุขภาพนะระวังเรื่องระบบนะระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองนะคะ แข้งขาบ่าไหล่นะ กรดไหลย้อนนะแล้วก็ความคิดวิตกกังวลวิตกจริตจนทำให้นอนไม่หลับนะคะ เลขหน้าไพ่บอกไว้ยัง 19910550ค่ะ77227ค่ะ927นะคะ9229ค่ะแค่นี้ค่ะนะคะขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่มาชมนะคะหรือใครก็ตามที่มาชมแทนชาวราศีสิงห์นะคะขอให้คุณโชคดีในวันที่16กันยายนนี้นะคะและ โชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การเงินนะคะก็ ขอให้ชาวราศีสิงห์นะร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพแข็งแรงนะคะและจะดีขึ้นไปอีกถ้าชาวราศีสิงห์กดไลค์กด Subscribe ให้เห็นกระดิ่งกิ้งๆนะคะกดแชร์นะและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอไปยาวๆนานๆนะคะช่วงนี้คลิปออกมาช้าต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะแล้วก็ อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะขอบคุณมากค่ะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ